เบื่อตายห่าเลย
ไม่หรอก ฟันอะไรคนที่ถูกแขวนเล่น มัน
เล่นในหน่อยฟันพูดไอ้นี่เลยพูดสั้นเลย เออเลยยากกว่า ก็คือได้ยากพูดอย่างนี้
ไม่รู้สิ
พวกมันช้ามากกว่าเราโคตรช้าช้าเต่า
ก็คิดว่ามันน่าจะมีคนแล้วแถวนี้
มันหายาก
เอ้ย
ไอ้นี่ก็มัน
เจอแล้วนี่ ไปไหนอ๋อ
นี่ไม่ปล่อยเข้าเลยเพราะพี่แกก็ทำตั้งยังไงมันก็ตาย เออ
นี่ไปไหนแล้ว
ว่าผมอะไรก็ไม่ไม่ ไม่ทำยังไง จะไปเข้าไอ้นี่แล้วเจอพวกไอ้หมดเลย
อืม
เออเกมตรงนี้แม่งแป๊บเดียวเรื่อง30,000 30,000เกม สบายแม่งแต่เพิ่งไม่เล่นแล้วช้าที่หมาย
อ๋ออย่านะ
ไม่เล่นแล้วครับผมไปเล่นไปเล่นแล้วไม่รู้นะจับตาเดียวทุกตัวเลยไม่เล่นทุกตัว
อืม
ไอ้เจ๊
อืม
โคตรกันเลย เด็กจับเต็ม
นี่ได้แล้ว อ่าไปแขวนเลย
เครื่องไปเครื่อง
ฮะ
ไปต้องไปเครื่อง
อะไรกระโดด ไม่ปั่นเลยไม่ปั่นเลย
ไปต่อเลย ไปหาทางเครื่อง
ไม่หรอกที่เห็นไอ้เล็กที่เห็นไอ้เล็กคนเป็นแบบนี้
พี่เราช้าพี่
เห็นไหม เห็นไหม
มันจะมัน
มาสิมาสิรู้นะว่ามึงไหนตอนนี้
ตรงนี้พี่ ว่ากินเหล้าเดี๋ยวมันจะเล่นมาลำบาก
เอาละ
เดี๋ยวผมดีไงเลยพี่เล่นตัวเองด้วยแล้วพี่เล่นแบบไม่เล่นตัวเองใช่ไหมไปเล่นตัวเองรอคนดูเพียบ พี่ฝึกตัวเอง อะไรแบบเป็นใช่ไหมว่ารู้ว่าไม่ไอ้ยังต้องไปดักทางไหนทางไหนใช่ไหมนั่นคือพื้นฐานของการเล่นก่อน ผมเล่นเร็วผมดักหน้าหน่อย
แน่นี่ กูไล่มึงมานานแล้วนี่อีกคน
วิ่ง
นี่
ยาวเลย
หนีไปไหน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  มึงจะเอามึงให้ได้ไหม อืม ทำเลยไป อืม ไปไหน
ตอนนี้ผมนี่นะ เร
ไม่เป็นไรยังไง
นี่ไงเรมาแล้ว
แน่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีคนมาช่วยแล้วนะเดี๋ยวนะ
ไปราเรนะผม เรกันบ้าน
ทำไมมึงปั่นก็ได้แค่คนเดียว
โอ้ยเดี๋ยว
ไม่ปั่นไป
ทำไมของฆาตกรมันเองจังเลย
แต่ของข้าคน
ต้องเอง นี่เอง
ใช่
นี่ อันนี้ไอ้เอาเรา
อืม
อะไรวะเนี่ยตุ้มกระดิ่งทำให้ตัวการ์ตูนที่ผิวกับละเอียด
โอ้ยปั่นก็เสร็จแล้ว ไหนไหน
ต้องการ
ไหนนะ
ที่ผมเราต้องเก็บในตัวก่อนที่ผมซื้อตอนเล่นเจอว่าตอนนี้แรงผมขึ้นไวมาก เล่นอีกวันวันวันจะเจ็บผมเองสบาย โอ้ยโอ้ยแล้วทำไมไม่เห็นมันเนี่ย ไม่เห็นเข้าสู่เครื่องเลย เฮ้ยเดี๋ยวไม่ไล่เลย
อืม
เดินหาช้า โอเคโอเคตัดออก
เฮ้ย
ไปตะวันตะวัน
ไหนวะ
ได้กระโดดไปแล้วขวามือขวามือ
อืม
หลัง
โอ้ยโดนครั้งนึง อ้าวไปไหนวะ
กดตั้งเลยกดตับ
ไหนวะ
อยากแตกหลังเราเนี่ยระวังนะ
แม่งพอไม่กดต่อก็ไม่ยอมไปต่อ คน
หันหน้ามา
เวลาบอยบอกแล้วมันช้า
อ๋อ
เออมันสับสน
ดีเลยไง
เห็นปะเสียงห่วงมากเลย ห่วงก็กี่วิอ่ะนับดูดิ เพราะถ้าเด็กคนเดียวอะปั่นสามเครื่องลำบากแล้ว ฉันเป็นสายเฝ้าค่ะ ตายเลยตายเลย ไปเลยไม่สองคนนะ
สองแล้วเนี่ย
อ้าวคุณรู้เหรอ
ยังหมดว่ะมือพัฒนาเว้ย
แต่พี่ยอมรับนะที่เก็บสี่วันนั้นอะฟุก เวลามันหมดพอดีคนสุดท้ายอะที่เก็บอะ เราไปดูได้ที่ไอ้น่ะตัดวิดีโอไว้อะใส่ในแอปอะลองเข้าไปดู อืม ไม่เข้า รู้สึกว่าจริง
หา
เออหาอยู่หาอยู่อันนี้นั่นไงนั่นไงเฮ้ยทำไม เฮ้ย ผิดแล้ว
มีอะไรหาได้เลยตัว
ใช่เป็นแน่นอนอยู่แล้ว
ประตูใกล้มากไม่ต้องห่วง
แบบนี้ทำงาน
ไปเลย
อืม
รอยเท้าไปไม่มี โอเคเดี๋ยวไปประตูแล้วเร็วไปกลับไป
โอ้ไม่หาประตูที่สามเจอ
ถ้ามีกุญแจพี่ก็เปิด
ปกติมันจะมีสามประตูใช่ไหม
สอง
สองเออก็ถูกต้อง
อย่าติดอะไรนะ ยังไม่เปิด อะไรวะ ว่าขนาดนั้นก็ตายอย่างเงี้ย
เนี่ยพี่ว้าไปว้ามาเนี่ย
แต่ว่าตัวนี้ เกี่ยวอะไร
เออยอมตาย เป็นไงฝีมือพี่
ดูเสียง